สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีในเช้าวันศุกร์ที่ เจ็ด มกราคมนะคะ ขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้วันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้านะคะ เช้านี้เราจะมีโอกาสได้ศึกษาจากพระธรรมยอห์นบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า พระเจ้าของพระเจ้าได้บอกว่า เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว พระเยซูตรัสกับซีโมนเปโตรว่า ซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ย ท่านรักเรามากกว่าพวกนี้หรือ เขาทูลพระองค์ว่าใช่ องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ พระองค์ตรัสสั่งเขาว่าจงเลี้ยงดูลูกแกะของเราเถิด พระองค์ตรัสกับเขาครั้งที่สองว่า ซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ย ท่านรักเราหรือ เขาทูลตอบพระองค์ว่าใช่ องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ พระองค์ตรัสกับเขาว่าจงดูแลแกะของเราเถิด พระองค์ตรัสกับเขาครั้งที่สามว่า ซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ย ท่านรักเราหรือ เปโตรเสียใจมากที่พระองค์ตรัสถามเขาครั้งที่สามว่าท่านรักเราหรือ เขาจึงทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงทราบทุกสิ่ง พระองค์ทรงรู้ดีว่าข้าพระองค์รักพระองค์ พระเยซูตรัสกับเขาว่าจงเลี้ยงดูแกะของเราเถิด เราบอกความจริงกับท่านว่าเมื่อท่านยังหนุ่มก็คาดเอว ท่านเองของท่านเองและเดินไปไหนๆตามที่ท่านปรารถนา แต่เมื่อแก่แล้วท่านจะเหยียดมือออก และมีคนมาคาดเอวของท่านและจะพาไปที่ที่ท่านไม่ปรารถนาจะไป ที่ตรัสอย่างนั้นก็เพื่อชี้ให้เห็นว่าเปโตรจะถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการตายแบบใด เมื่อตรัสอย่างนั้นแล้ว พระองค์จึงตรัสกับเปโตรว่าจงตามเรามาเถิดนะ ในหัวข้อในเช้าวันนี้บอกว่า เจ้ารักเราหรือนะคะ จากพระธรรมตอนนี้นะคะในข้อที่สิบห้านะคะได้ขึ้นต้นบอกว่าเมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วพระเยซูตรัสกับซีโมนนะเปโตร ตอนนี้เป็นเหตุการณ์หลังจากที่พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายนะคะและพระเยซูได้พบกับสาวกใน เป็นครั้งที่สามหลังจากที่สาวกขึ้นฝั่งจากการจับปลาและพระเยซูก็จัดเตรียมอาหารไว้ให้พวกเขา ถ้าเราสังเกตเราจะพบว่าพระเยซูไม่ได้ตรัสกับสาวกคนคนอื่นๆนะ แต่เลือกตรัสกับใครคะเปโตรเพียงคนเดียว เปโตรเป็นใครคะพี่น้อง เขามีความสำคัญอย่างไรนะ ซึ่งปกติเราจะเห็นว่าเปโตรเป็นคนนิสัยทำไมคะ มุทะลุเป็นคนใจร้อน พูดจาขวานผ่าซาก ตรงไปตรงมานะ ซึ่ง เราจะพบว่าก่อนที่เหตุการณ์ พระเยซูถูกจับเปโตรเป็นคนที่กล้าหาญมากนะคะ เขาสัญญากับพระเยซูคริสต์บอกว่านะคะ ไม่ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นสิ่งที่เปโตร สัญญาก็คือว่าเขาจะไม่ละทิ้งพระองค์แม้ว่าทุกคนจะทิ้งพระองค์ไปแต่เปโตรสัญญาว่าเขาจะไม่ทิ้งพระองค์นะเขาจะไม่ทำอย่างนั้นอย่างแน่นอนแม้ความตายจะมาถึงชีวิตของเขาก็ตามเขาจะไม่ทิ้งพระองค์อย่างแน่นอนแต่พี่น้องในที่สุดในคืนวันที่พระเยซูถูกจับนะเปโตรทำไมคะพระคัมภีร์บอกว่าเปโตรได้ปฏิเสธพระองค์ถึงสามครั้งนะเปโตรรู้ตัวเองว่าเขาทำให้ทำไมคะพระเยซูคริสต์ทรงเสียพระทัยนะเขาพ่ายแพ้พี่น้องเขาล้มเหลวเขามีความทุกข์ใจนะ เพราะว่าสิ่งที่ เขาได้ปฏิเสธพระเยซูนั้นมันอยู่ในชีวิตของเขามันเป็นสิ่งที่คอยตอกย้ำว่าวันวันที่เขาได้สัญญากับพระเยซูเขาได้ปฏิเสธพระเยซูนะทำให้ชีวิตของเขาไม่มีสันติสุขนะคะ และในตอนนี้เองเป็นโอกาสที่พระเยซูจะหันกลับมาหาเปโตรมาสนใจเปโตรนะพระองค์สนทนาหรือพูดคุยกับเปโตรอย่างเปิดอกและพูดคุยเป็นการส่วนตัวนะพระองค์ไม่ได้รื้อฟื้น ความผิดที่ที่เปโตรได้ปฏิเสธพระองค์นะพระองค์ไม่ได้รอให้เปโตรมาสารภาพผิดนะ กับพระองค์หรือมาขอคืนดีกับพระองค์นะแต่พระเยซูเป็นฝ่ายทำไมคะเข้าไปหาเปโตรก่อนนะและคำถามสำคัญที่เปโตรที่เปโตรบอกว่าที่พระเยซูคริสต์ถามเปโตรบอกว่าเจ้ารักเราหรือเนี่ย เป็นคำถามที่อาจจะเป็นความรู้สึกว่ามันแทงใจดำเปโตรณเวลานั้นนะคะ แล้วก็ สิ่งที่พระองค์ถามว่าเจ้ารักเราหรือนะกำลังจะบอกมีความหมายบอกบอกว่าอะไรคะ พระเยซูคริสต์ไม่ได้ ถือโทษในสิ่งที่เปโตรเคยปฏิเสธพระองค์แต่เราจะพบว่าพระเยซูคริสต์พร้อมที่จะทำไมคะให้อภัยแล้วก็ทำให้ ความสัมพันธ์ระหว่างเปโตรกับพระองค์กลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่ง คำถามที่พระเยซูคริสต์ถามเปโตรนั้นเป็นคำถามที่ทำให้เปโตรต้องกลับมาคิดทบทวนถึง ความรักที่พระเยซูคริสต์ทรงมีต่อเปโตรเป็นคำถามที่เปโตรเองได้พูดถึงสิ่งที่เขารู้สึกนะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะยังค้างคาใจระหว่างพระเยซูกับเปโตรนะแล้วก็เป็นโอกาสดีที่เปโตรเองจะได้พูดและตอบคำถามหรือว่าแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาเพื่อเคลียร์ตัวเองนะ จากคำตอบของเปโตรทำให้เราเห็นความจริงใจของเปโตรว่าเปโตรตอบเหมือนเหมือนกันทั้งสามครั้งบอกพระองค์ทรงทราบว่าทำไมคะข้าพระองค์รักพระองค์เปโตรกำลังจะย้ำกับพระเยซูว่า พระองค์ก็รู้นี่ว่าข้าพระองค์เนี่ยหรือว่าเปโตรในรักพระองค์นะนะและสิ่งที่ เปโตรตอบนะก็ ถ้าเราจะถ้าเราจะดูจากพระคัมภีร์ตอนนี้คำถามแรกที่พระเยซูคริสต์ถามเปโตรว่าเจ้ารักเราหรือ ในภาษากรีกเป็นคำเป็นความรักแบบอากาเป้คือเป็นความรักแบบอุทิศทุ่มเทให้ทั้งหมดนะส่วนคำที่สองหรือคำที่สามนั้นสิ่งที่ พระสิ่งที่เปโตรตอบนั้นเป็นเรื่องของความรักแบบฟีลอสก็คือความรักแบบเพื่อนนะไม่ได้เป็นแบบเหมือนอากาเป้นะ พระเยซูคริสต์ทรงตอบคำถามเปโตรในคำถามแรกและคำถามที่สองเหมือนกันบอกท่านรักเราหรือเจ้ารักเราหรือเปโตรก็ตอบว่าพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักแต่ในคำตอบของเปโตรนั้นไม่ได้เป็นความรักแบบอากาเป้แต่เป็นความรักแบบฟีลอสก็คือความรักแบบเพื่อนนั่นเองนะ คำตอบของเปโตรนะคะเป็นการยอมรับความจริง ว่าสิ่งที่เขารักนั้นเขาไม่ได้มีความรักแบบอากาเป้ไม่ได้เป็นความรักแบบทุ่มเทแต่เป็นความรักแบบอะไรคะ ความรักที่การเคารพนะความรักแบบนับถือความชอบนั่นเองนะคะเพราะว่าเปโตรรู้ดีว่าความรักแบบนั้นนั้นมีแต่ในองค์พระเยซูคริสต์เท่านั้น หลังจากที่เปโตรประสบกับความล้มเหลวเปโตรเองก็ยอมรับในความจริงข้อนี้ว่าสิ่งที่เขามีคือความรักแบบฟีลอสในพระองค์เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเปโตรยอมรับในข้อจำกัดของตัวเอง พี่น้องบางครั้งความล้มเหลวของเราก็อาจจะมีสิ่งดีๆที่ที่ซ่อนอยู่นะคะ ในความอ่อนแอพี่น้องในความจำกัดในความอ่อนแอในความล้มเหลวในความผิดพลาดนะเราเองยังได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้า ผู้ที่ทรงประทานการอภัยผู้ที่เสริมกำลังพระชนะของพระเจ้าได้บอกกับเราว่าเวลาที่เราอ่อนแอที่ ความอ่อนแอเกิดขึ้นที่ไหนฤทธิ์เดชของพระเจ้าก็เต็มขนาดขึ้นที่นั่นพี่น้องการที่เปโตรเปิดเผยความจริงว่าเขาเป็นคนอ่อนแอเขาเป็นคนแบบนี้เขาเป็นคนทำสิ่งที่น่าละอายเขาเป็นคนที่ผิดสัญญาต่อพระเจ้านั่นคือการยอมรับตัวตนที่แท้จริงว่ามนุษย์ทุกคนมีความอ่อนแอนะมีความอ่อนแอ และเมื่อเขาได้มีโอกาสได้พูดคุยมีโอกาสได้สารภาพปลดปล่อยความรู้สึกการเยียวยาของพระเจ้าก็เข้ามาในถึงชีวิตของเขานะทำให้การคืนดีระหว่างเปโตรกับพระเยซูที่เกิดขึ้นนำมาซึ่งการให้อภัยนำมาซึ่งความสุขอย่างแท้จริงมาให้เปโตรเช่นเดียวกันพี่น้องเมื่อเราเองเข้ามาหาพระเจ้าคืนดีกับพระเจ้าสันติสุขและความชื่นชมยินดีจะเกิดขึ้นในชีวิตของ ผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์ พี่น้องสิ่งที่พระเยซูคริสต์ปรารถนาจากเราไม่ใช่ความสมบูรณ์พร้อมในชีวิตของเราแน่นอนเราทุกคนไม่มีความสมบูรณ์เพียบพร้อมแต่สิ่งที่พระเจ้าทรงปรารถนาที่สุดในชีวิตของเราก็คือความจริงใจการที่เราเองยอมรับข้อบกพร่องในชีวิตของเราแล้วก็เปิดเผยพระองค์ นะเปิดเผยความบกพร่องเปิดเผยสิ่งที่เราเองเอ่อยังไม่สมบูรณ์แบบนั้นฝากไว้กับพระเจ้านะคะและพระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยความรักเมตตาจะให้อภัยเรานะ ขอให้เรากล้าที่จะเข้ามาหาพระองค์นะคะพี่น้องให้เราวางไว้วางใจในพระองค์กลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์เสมอโดยเฉพาะในปีใหม่นี้นะคะสิ่งไหนที่มันผิดพลาดมันผ่านไปแล้วมันเอาคืนมาไม่ได้แต่ปีใหม่นี้ให้เราได้เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้านะเหนือสิ่งอื่นใดให้เรารักพระเจ้าเหนือสิ่งอื่นใดให้พระองค์เป็นหนึ่งในชีวิตของเราเสมอเมื่อนั้นสันติสุขและความชื่นชมยินดีจะเกิดขึ้นในชีวิตของผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์เสมอนะคะให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะคะ สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักของพระเจ้าที่เป็นความรักที่ไม่เปลี่ยนแปลงเป็นความรักที่มั่นคงเสมอต่อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเราขอบคุณพระองค์ ถึงแม้ว่าเราเองทั้งหลายจะเป็นคนที่มีความจำกัดมีความบกพร่องเราเองไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่พระเจ้าไม่ได้มองตรงจุดนั้นแต่พระเจ้ามองที่ความจริงใจมองที่หัวใจของเราในการที่จะ รับใช้พระองค์มองที่หัวใจของเราในการที่จะสัตย์ซื่อต่อหน้าที่ของเราในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ขอถ้อยคำของพระองค์ในเช้าวันนี้จะเป็นที่หนุนใจพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเช่นเดียวกันเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องในเช้าวันนี้นะคะ